ชาวตุลนะคะครึ่งเดือนหลังนะยังมีโอกาสดีเนื่องจากดาวลาภผลนะคะเป็นเกษตราธิบดีนะส่วนดาวพุธนะคะก็ยังเป็นมหาอุดด้วยนะและเป็นเกษตรด้วยแต่ละดาวก็จะมีความหมายของเขาในแต่ละลัคนาราศีไม่เหมือนกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะก็คือผู้ที่เกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะก็เป็นราศีตุลก็สามารถพอที่จะดูได้นะมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็พอที่จะดูได้นะคะสำหรับท่านที่อยากดูตามอัธยาศัยก็เรียนเชิญได้นะคะสำหรับช่องของเราใช้หลักโหราศาสตร์นะดังนั้นลัคนาราศีมันคือจะตรงที่สุดนะคะอาจจะมีคลิปนะคะพยากรณ์ทุกเดือนนะคะรายครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยมีรายปีแล้วแต่นะคะจะเป็นคอนเทนต์ที่ให้ทราบเหตุการณ์นะคะพอที่จะเตรียมตัวได้คร่าวๆอะไรดีก็จะได้คว้าไว้อะไรไม่ดีก็หลีกเลี่ยงนะคะหากสนใจก็กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับชาวตุลนะคะดวงดาวในครึ่งเดือนหลังของสิงหาคมนะคะดาวตัวเองนะก็คือดาวศุกร์นะคะจะมีมาตรฐานเป็นนิจนะคะนิจแปลว่าน้อยด้อยค่านะดาวศุกร์กับดาวราหูนะ6กับ8นะคะในภาพจะเห็นว่ามีมาตรฐานเป็นนิจการเป็นนิจนะมันก็เป็นกำลังที่ไม่ค่อยดีนะถือว่าไม่ค่อยมีพลังนะออกจะส่งผลเสียด้วยซ้ำเมื่อดาวตัวเราเป็นนิจอยู่ในภพวินาศนะคะในเดือนนี้นะคะชาวตุลจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของความเหนื่อยความเซ็งความเบื่ออะไรเงี้ยนะหลายๆอย่างก็ดูว่ามันจะ ไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจเท่าไหร่นะคะเนื่องจากดาวประจำตัวนะอยู่ในภพวินาศแล้วไม่ค่อยดีการอยู่ในภพวินาศนะคะหมายถึงเรื่องของการถูกกักตัวก็ได้นะการอยู่ในสถานที่จำกัดหรือว่าการที่เข้าไปอยู่ในปัญหาก็ได้นะอาจจะเป็นปัญหาของคนรอบตัวนะคะปัญหาเกี่ยวกับ ที่มาจากคนรอบตัวมาถึงเราแล้วไปแก้ไขให้เขาหรือตัวเราประสบปัญหาเองก็ได้นะมรณะนะคะก็คือตัวเราด้วยเมื่อมาอยู่วินาศระมัดระวังเรื่องของ สิ่งที่คาดไม่ถึงเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยอาจเป็นคนในบ้านนะเป็นเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้นะคะสำหรับชาวตุลนะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะพยายามก็นะอยู่คนเดียวดีกว่านะคะอย่าไปเข้าสังคมอะไรเยอะนะคะแล้วก็เรื่องของความเบื่อท้อเซ็งของตัวเองก็มีผลทำอะไรมักจะ ไม่ค่อยมีสมาธินะเหมือนโฟกัสไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยการงานอะไรอย่างเงี้ยก็ออกจะแนวเรื่อยๆนะเรื่อยเปื่อยดูไม่ค่อย ขยันขันแข็งนะมันเป็นลักษณะของดาวศุกร์นอกจากนี้ก็ รู้สึกไม่ค่อย คึกคักอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยมีชีวิตชีวาสิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้นะสำหรับดาวซึ่งมันเป็นดาวจรนะเดี๋ยวช่องต่อไปก็จะดีขึ้นนะคะในครึ่งเดือนนี้2วีคนะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเรานะคะสำหรับดาวที่ ดีก็คือดาวลาภผล ลาภผลคือดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องยศศักดิ์ทายอาทิตย์บางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการรับผิดชอบหน้าที่การงานตำแหน่งอะไรเงี้ยยังถือว่าดีอยู่เพราะว่ามันเป็นเกษตราธิบดีนะในภพลาภผลนะคะ นอกจากนี้ก็ยังถือว่ามีลาภนะคะลาภผลที่ว่าอาจจะมาจากเรื่องของนะบุตรหลานนะคะ คนอายุน้อยเยาวชนที่บ้านนะอาจจะได้เงินพิเศษนะที่เกี่ยวเนื่องกับบุตรหลานมานะคะ เรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคพอมีมาได้บ้างนะคะ เนื่องจากดาวอาทิตย์นั้นเล็งไปที่เรือนเกี่ยวกับการลงทุนการเก็งกำไรนะเรื่องของบุตรหลานบริวารนะก็ นำเรื่องดีๆมาให้อาจจะเป็นทางอ้อมอะนะในความเป็นจริงชาวตุลอาจจะพึ่งพาคนอายุน้อยไม่ค่อยได้มากแต่โดยทางอ้อมก็อาจจะได้ผลประโยชน์อะไรจากเขาอยู่บ้างในเดือนนี้นะคะ นอกจากนี้มีโชคจากเรื่องของ โปรเจกต์โครงการใหม่ๆเข้ามานะเรื่องของ งานอดิเรกของสะสมอะไรที่ทำไปในอดีตแล้วมาดึงออกมาขายมานำเสนอแล้วมันได้เป็นเงินเป็นทองเป็นโอกาสขึ้นมานะคะแต่ความมากน้อยของลาภผลแต่ละท่านนั้นนะมันก็อาจจะได้กันไม่เต็มที่เพราะเนื่องด้วยดาวพฤหัสที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะเป็นคู่มิตรใหญ่แหละจริงๆแล้วแต่พฤหัสดันเดินถอยหลังนะมันอาจจะไม่ได้มีพลังมากมายนะดังนั้นอาจจะมีโชคลาภติดไม้ติดมือกันพอกรุบกริบนะไม่ได้ว่ามากมายขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะดาวพฤหัสอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตรนั่นแหละนะเป็นคู่มิตรที่ค่อนข้างดีนะก็อาจจะเนี่ยมีโชคลาภอย่างที่ว่าเข้ามานะคะสำหรับในเรือนลาภผลก็จะมีดาวรวมกันเยอะในเดือนนี้นะก็ถือว่ามันก็ดีขึ้นนั่นแหละนะในส่วนหนึ่งแต่ว่าตัวเราอะนะต้องระมัดระวังตัวเองนะคะสำหรับดาวอังคารก็อยู่ในลาภผลด้วยอังคารเป็นการเงินนะกับคู่ครองนะคะอย่างที่บอกหลายคลิปว่าการเงินกับคู่กับความรักนะเป็นเรื่องเดียวกันของชาวตุลนะคะในเดือนนี้เนี่ยการเงินมีลาภผลด้วยนะมีลาภผลทางการเงินเข้ามานะคะรวมไปถึงคู่ค้าคู่ครองคู่สัญญาก็มีเข้ามานะความเป็นลาภผลก็ส่งผลให้บางทีมีฟลุกๆเข้ามาในสถานการณ์ที่ยากในสถานการณ์ที่ลำบากแต่ก็นะก็มีช่องทางให้เกิดเงินมีช่องทางให้ลูกค้าเข้ามานะยังไงก็ หาช่องทางเปิดร้านค้าขายอาจจะออนไลน์หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ก็หาช่องทางให้มันมีทางให้คนเข้ามาได้อะนะแล้วก็เรื่องของ ปัตตานินะคู่ครองอาจจะเป็นที่พึ่งได้มากในเดือนนี้นะเช่นตัวเราไม่ค่อยมีแรงมีกำลังก็คู่ก็ทำแทนนะคะหรือว่าเรื่องของการพึ่งพาอาศัยเพศตรงข้ามมากขึ้นนะในเดือนนี้เขาก็นำโชคนำลาภมาให้เรานะเป็นการเงินนะการเงินดีนะคะในเดือนนี้นะดีกว่าเดือนก่อนนะคะทีนี้ดาว1กับ3มาอยู่คู่กันนะอาทิตย์ผิดอังคารนะคะเป็นคู่ศัตรูดังนั้นมันจะเป็นในลักษณะที่ คู่ครองก็อาจจะช่วยเหลือดีแต่เราเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้เช่นมีธุระไปทำอย่างอื่นหรือบางคน ถูกกักตัวก็ไปอยู่ห่างคู่แต่คู่ทำประโยชน์ทำงานแทนให้นะมีคนดูแลให้อย่างดีหรือตัวเรามีการป่วยเจ็บหรือมีธุระอย่างอื่นแล้วคู่ก็ทำให้อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ามีการอยู่ห่างไกลกันแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีลาภมีผลประโยชน์ให้เราด้วยนะคะลักษณะนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนะหวานชื่นปกตินะดังนั้นถือว่าจะมีโชคลาภแบบห่างๆหน่อยนะโชคลาภจากคนอื่นแต่ว่า ตัวเราโชคดีว่ามีคนช่วยนะอาจจะเข้าไปทำตรงนั้นไม่ได้มีคนทำให้อะไรเงี้ยการประสานงานต้องได้นะคะคนช่วยเหลือก็มีอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับดาวพระเกตุในภพลาภผลนะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยนะคะโชคลาภที่ว่าก็อาจจะเป็นการบนบานศาลกล่าวการขอนะการจุดธูปตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องของโชคลาภที่เข้ามาโดยไม่คาดหมายอาจจะเป็นนะจากลูกหลานบริวารอะไรก็ว่าไปนะคะ สำหรับดาวพุธนะก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีนะเขาเพราะว่าเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีดาวพุธอยู่ในภพวินาศคู่กับตัวเราเลยนะคะดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศนะในความวินาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าคำว่าสุภะมันก็ดีนะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาแบบคาดไม่ถึงเข้ามานะเป็นเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าสุภะก็เป็นมหาอุดด้วยเช่นกันเท่ากับว่ามีเรื่องมาให้แก้ไขมีเรื่องมาให้ทำแต่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็จะสามารถแก้ไขมันผ่านไปได้นะคะก็ หลายๆอย่างนะก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวเนื่องจากนะคะดวงเมืองหรือดวงรายรอบเราเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันมันเป็นดาวยากลำบากดังนั้นถ้าเดือนไหนก็ตามช่วงไหนที่เราพอจะมีดาวในลาภผลมาช่วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราผ่านช่วงนั้นไปได้นะคะสำหรับ 46 ในภพวินาศนะคะระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกก็ได้นะคะเรื่องของการชักชวนลงทุนอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังการนำผลประโยชน์อะไรมาล่อนะคะลักษณะนี้ก็ต้องเขาเรียกคิดดูให้ดีก่อนนะนอกจากนี้นะการหลงไหลได้ปลื้มอะไรอย่างมากหรือการเขาเรียกว่าไปยึดติด หรือการ ทุ่มเทลงทุนโดยปราศจากเหตุผลหรือวิจารณญาณอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะใช้เหตุผลเยอะๆนะแล้วก็สำหรับดาวเสาร์นะคะยังคงอยู่ในภพพันธุนะเป็นเกษตราธิบดีนะเสาร์เนี่ยเดินถอยหลังอยู่นะคะทำให้บางทีก็ เป็นเรื่องของภาระทางบ้านที่อาจจะยังมีอยู่ภาระครอบครัวแต่เนื่องจากการเดินถอยหลังนะโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับอสังหาครอบครัวเรื่องสินทรัพย์ขนาดใหญ่อาจจะมีการหยุดชะงักถอยหลังลงในช่วงนี้นะคะเนื่องด้วยเหตุการณ์ต่างๆแต่เดี๋ยวจะมีการเดินหน้าอีกครั้งในช่วงประมาณกันยายนนะคะเมื่อเดินหน้านะสิ่งต่างๆที่เป็นภาระก็จะกลับมาย้อนกลับมาให้ทำได้อีกนอกจากนี้ปัญหาต่างๆในครอบครัวนะเรื่องของความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว มีแนวโน้มสงบลงในช่วงนี้นะคะ เนื่องด้วยต่างคนต่างอยู่ เนื่องด้วยมีเหตุให้มีเรื่องโฟกัสแตกต่างกันไปนะ ไปดูแลสุขภาพแยกย้ายนะ ไม่รวมหัวไม่ทำการเสวนากันดังนั้นนะ ความขัดแย้งความร้อนรุ่มก็อาจจะลดลงนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนอริสหัชชะนะคะ ก็เดินถอยหลังอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ การที่ดาวอริถอยหลังก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคจากเพื่อนฝูงมันถอยหลังนะคะ แต่ในขณะเดียวกันการพบปะเพื่อนฝูงหรือการเข้าสังคมอะไรบางอย่างก็อาจจะดูห่างเหินกันไปนะคะ พี่น้องญาติพี่น้องอะไรก็ไม่ค่อยได้พบกัน หรือว่าเป็นเรื่องของการ หยุดชะงักปัญหาเกี่ยวกับสังคมกลุ่มคนอะไรประมาณนี้หยุดไปก่อนนะคะ ราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ไปอยู่ในภพมรณะนะ ราหูเนี่ยเป็นตัวแทนเรื่องของบุตรหลานนะ เรื่องของ บริวาร เรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคไปอยู่ในภพมรณะนะคะ ยังคงมีองศาเป็นปกติอยู่นะสำหรับราหูดังนั้น สิ่งที่ยังคงเดินหน้าเป็นปกติของตุลนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นภาระลูกหลานนี่แหละนะ ยังคงเดินหน้าเป็นปกตินะคะ แต่ในขณะเดียวกันเดือนนี้ดีหน่อยตรงที่ว่าปุตตะก็เป็นลาภด้วยนะ ดังนั้นอาจจะส่งผล เรื่องลูกหลานนะ ใครลูกหลานป่วยก็อาจจะมีอาการดีขึ้นนะคะ ใครที่ปวดหัวเครียดกับเรื่องบุตรหลานก็อาจจะมีแนวโน้มดีขึ้นนะคะ สำหรับพุธดาวพุธที่บอกไปแล้วนะ มีความเป็นมหาอุดนะคะ แต่เป็นวินาศนะ อาจจะดีในลักษณะงานทางไกลนะ มีความเยอะความมากเข้ามานะคะ งานเบื้องหลัง งานแก้ปัญหา งานพวกแก้ปัญหาลูกค้านะคะ งานที่ทำงานในแผนก support งานที่เป็นสายด่วนสายอะไรพวกนี้นะ คือจะงานเยอะหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยในบาง area ของงานก็จะถือว่าดีนะคะ งานที่ทางไกลคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางไม่ได้อยู่กับครอบครัวถือว่าดีนะคะ คนที่อยู่ไกลบ้านไกลครอบครัวอยู่ต่างประเทศจะถือว่ากลับด้านกลายเป็นดีนะสำหรับดาวพุธมหาอุดนะคะสำหรับเนื้อหาประมาณนี้สำหรับชาวตุลนะคะ ก็ถือว่ายังพอมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วง2วีคสุดท้ายของสิงหาคม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ